ไปหมอไปไงจ้ามึงรอเดี๋ยวกูพาหัวไปกินน้ำก่อน อย่าแจ้อย่าแจ้ เรียกได้หมอ เลี้ยงวัวตัวเองก็ไม่รอดมานี่ กูแย่ ได้มาแต่น้อย กูตั้งตัวนี้สุดยอดกูไปไม้ไปเล่นหนังแต่เขาประดุม ว่าหน้ามูวีซีดีจากร้านเขาประดุมสั่งเลยตัวนี้กูเห็นชนแล้วสุดยอด ถ้าในเจอมันไม่ใช่แป้งแต่ว่าแค่นี้แค่นั้น รอย อันไปโคมาจากของผู้ใหญ่สำอาง แกกลองนวลนี่แกบ้านซ่องเอามาไหว้เลี้ยงกูชอบวัวตัวนี้กีฬาพื้นบ้านวัวชนนี่ไอ้ชนต่อไม่กี่วันนี้บอกนะชวน นายกอดหุ่นสักเส้น ชวนผู้ใหญ่แววหุ่นสักเส้น ชวนเดิมพันสักอาเบิ้ล เดี๋ยวเส้นฮานูกูไหวดาวรถมันดีมะ ก็ต่างกันก็ไหวหุ่นชนไอ้รถคุ้มว่าไม่ชนเลย พอกูมองเลยชนดีว่าวัวลาว ครับ แต่กูพามาไว้แต่นี่กูให้ล่วงชิดเลี้ยงให้ ล่วงชิดน้อยล่วงชิดปักพวกไหนฮะเลี้ยงวัวคุ้งแกล่วงชิดนั่นสุดยอดเลี้ยงวัวคุ้งทางในจริงเนี่ยไม่กี่วันนี้ชนแล้วมึงหุ่นกันไหมบองล่าหุ่นกันเร็วๆกูไม่บากับมัน กูกลาหนีหุ่นเดือวัวเปี้ยได้ที่เปตาย กูเคยเห็นแล้ววันก่อนไปก้าวบอลชน พอก้าวไปถึงในบอลก้าวไปถึงในจะน้ำไปเดินเวียนเบลืออยู่ หัวคอยก้าวไปชนไม่ใช่ก้าวไปเดินเวียน
เห็นกรรมการประกาศว่าให้วัวเข้าสู่สังเวียนหรอ พอเนี่ยว่าหน่วยต้องเว แต่ก่อนตั้งไอ้หน่วยเวียนหน่วยที่จมแล้ว เกิดเป็นวัวมาดีนะ พอกูจนน้ำก็ไปย่อโบตัดหญ้าลงต่อเฮ้ย พอกูจนแพ้ก็ว่ากูไม่มีน้ำยาพอกูจนน้ำไปย่อบวกตัดหญ้า เดือน
วัวพี่ได้เดือนลูก
เวียน ลูกมันไม่มีความสุข ได้แล้วก็พอหนาวกูไปจนน้าแล้วได้ตังค์ไปหนังห้องอาหาร มันเคยพากูไปหลังมาข้างโตมั้งไง กูจะได้นักร้อง
วัวไปได้ดอกมันหมดตั้งกี่ไม่ออก เฮ้ยแม่
เกิดมาเป็นหน่วยไม่ได้ดีนะ เจ้ากล้องปลุกเลยไม่ได้หลงดีลูก ป่าหน่วยไปวิ่งบนน้นเดเซีย
มึงไอ้จุ่มเมนอยู่ พอพิมพ์เสร็จตำตายตรงกอมลงมาตรวจสอบข้อความมูกไปรูดนอเตพิมพ์มันจูนน้องพิมพ์แล้ว น่าเอ็นดูแล้ว เล่นเป้เควดนะเพียงนะมึงก็เล่นใหญ่ ไปได้แหละว่า
ใคร
มึงอันนี้
กูเมื่อวาน พ่อไปเพชรบุรี
ไปซอย
เด็กหญิงแต่เมืองเพชรบุรีมันเควด
มาตามว่าพี่เปียกกินข้าวเลยยัง
กูอ่านเสร็จแล้วกันนี่กูตีติมจ้องครับกูจ้องไม่ตู้กูเมารถไปบอกว่ากินแล้วแล้วรอบ
อ๋อ อย่างบาไล่อัจฉาก็แล้วกันนะ มาเล่นเป็น
เปล่านี่
อ๋อ แค่นี้เราต้องพยายามแล้วไปโรงพยาบาลหลวงไม่แปลงแรงก็แย่แม่มันจะพอได้แรงก็ได้ โรงพยาบาลหลวง
ไม่วันก่อนหมอตุกจับทิ้งแล้ว
ใช่
ให้ยาก็พิษแหละ
ให้ยาพิษ
แต่ว่าคนใกล้ที่ไปก็ยากับพิษกันแหละแรกไม่สา
คอย
พม่ามาได้โยเมืองไทยตึงเมียมันใกล้มันไปหาหมอมันบอก
คุณหมอครับขอยาหน่อยครับพอดีเมียผัวตกเขาครับ
ไอ้ร้อยก็ว่า
เมียผัวตกเขาครับขอยาหน่อยครับเมียผัวตกเขาครับ
เมียตกข้าวเป็นฤดูข้าว
แต่ว่าหมอกวางเป็นพลัดลงจากเขาดู
อ๋อ
เมียผัวตกเขาครับ
อ๋อพลัดลงจากเขาเหรอครับ
เอาตกเขาครับ
น่าจะฟกช้ำน่าดูนะหมอว่า แต่งั้นเอายาหม่องชนิดที่ดีที่สุดไปเลยนะคะพาไปทาในจุดที่เกิดเหตุนะ
ตาเซ็ตโดดคลองเลย ใช่ร้อนโยไม่ติด แฮบเลิกปล่อยไรงอแล้ว
เรื่องตาอย่ามองเงอะ
เทตำปลื้น
อมนุกกันนะเลย แค่นี้ก็ถือว่าเราต้องช่วยกัน นะโรงพยาบาลหลวงนี่มี เบี้ยสกิดก็ไปได้ เพราะมีบัตรทองบัตรไรอ่ะบัตร30 บาทรักษาทุกโรค
กูแล้วไป30 บาทรักษาทุกโรคนั้นในได้รอบมาใกล้รถเครื่อง ไปตึงหม้อว่า
เป็นไรลุงว่าเป็นวัด30เป็นวัดนี่เอ๋ยไหมคะว่าเอ๋ย30เวลาเอ๋ยหูอือไหมว่าอือ กี่ข้างกว่าสองข้างออก10จำกันไหมลุงกว่าจำ30เวลาจำตาว่องแวงไหมกว่าว่องแวง กี่ข้างกว่าเจกหนึ่งที่มาบาท เอ้โบนารงตายพิษแล้ว <laughs>
คอยอะไรคนนะ
30 30 บาทจุนแล้ว ไม่จำรวยไรอย่าไปตื้อไปหน่อยตื้อไอ้เปียก มาตึงในห้านเด็กๆใจไว้รุ่นนี้ต่อยแต่ผมไม่ช่วย เปลือไปลักเกือกก็เลย มึงรู้ไหมคนตายเวลามาอยู่กรุงเทพแล้วดอนนี่ตายแล้วคนนึก ไอ้นี่ก็ได้เป็นไงตะกี้แล้วก็ดอนมาก็กู้คน ก็ลุยนะ ลุยแม็ดนะมึงอยากกล้องนะ